สวัสดีครับเพื่อนๆผมเดียวไทยนะครับจากคลิปที่แล้วที่ ได้กล่าวว่าจะนำพระปิดตาของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระปิดตามหาอุดนะครับฝังตะกรุดเงิน รุ่นแรกครับของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับจังหวัด ลพบุรี ซึ่งมีการ เป็นลักษณะเป็นปิดตานะครับ แล้วก็มีปิดอยู่ด้าน ปิดมือปิดอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงฐานมีตะกรุดเงินนะครับฝังนะครับเพื่อนๆลักษณะองค์พระนะครับเป็นเนื้อ สี คล้ายๆใบลานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สังเกตนะครับ ขนาดจะขอบจะไม่หนามากนะครับ ที่ผมเจอนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ เขียนว่าหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ แล้วก็ขอบก็มีปิ้นปิ้นบ้างนะครับ เป็นปิ้นเหมือนกันนะครับ เพื่อนลองดูนะครับ ขนาดประมาณนี้ครับ ลักษณะมีมิตินะครับเพื่อนๆ จะดูที่ หูเป็นหูนะครับ มือเป็นมือเลยครับเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้นะครับ มันมีรอยด้วยนะครับ ก่อนสมัยก่อนพระเนื้อผงไม่ค่อยดูขอบตัดนะครับแต่ปัจจุบันมี การสังเกตขอบตัดด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเดียร์อุทัยนะครับ ในโอกาสหน้าก็จะนำพระที่สวยงามให้เพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ติดตาม ชมได้ทางด้าน playlist นะครับ สวัสดีครับ ผมเดียร์อุทัยครับ